สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือเสียง YouTube Channel ARAN 36 วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆในการพิมพ์หนังสือ มานำเสนอให้เพื่อนๆคนทำงาน นักเรียนนักศึกษา นำไปใช้กันอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็เป็น อี พี สอง นะครับ ใครยังไม่ได้ชม อี พี หนึ่ง เดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ อี พี หนึ่ง จะเป็นเทคนิคที่จะต้องใช้ในการแก้ปัญหาในการพิมพ์ที่เจอบ่อย ต่อไปก็มาเริ่มกันเลยครับ เทคนิคแรกคือการจัดหน้ากระดาษให้เป็นแนวตั้งและแนวนอนในไฟล์เดียวกัน อ่า เทคนิคนี้เหมาะกับงานที่อาจจะต้องใช้ตาราง แต่เป็นตารางในแนวนอน บางท่านไม่รู้เทคนิคนี้ก็จะเสียเวลาไปทำแยกอีกไฟล์หนึ่ง อันดับแรก ให้เราคลิกเมาส์ไว้บรรทัดสุดท้าย และคำท้ายสุด จากนั้นคลิกแท็บเค้าโครงหน้ากระดาษ คลิกตัวแบ่ง มาดูที่ตัวแบ่งส่วน คลิกหน้าถัดไปครับ เคอร์เซอร์ก็จะมาโผล่อีกหน้าถัดไปจากนั้นไปที่แท็บเค้าโครงหน้ากระดาษเหมือนเดิม คลิกการวางแนว เลือกเป็นแนวนอนครับ เสร็จเรียบร้อย ลองแทรกตารางใส่ดูครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ใครๆก็ทำได้ เทคนิคต่อไปเป็นการแบ่งหน้าจอเป็นสองส่วน โดยใช้เครื่องหมายบริเวณด้านข้าง ซึ่งแอบอยู่ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็น แต่มันมีประโยชน์สำหรับการที่เราจะทำงานเพื่อที่จะดูข้อมูลของอีกแผ่นงานหนึ่ง และทำงานอีกแผ่นงานหนึ่งไปพร้อมๆกัน ขั้นตอนง่ายๆ เพียงแค่ดูที่ด้านบนขวามือของหน้าจอนะครับ จากนั้นคลิกปุ่มซ้ายของเมาส์ค้างเอาไว้แล้วลากลงมา ได้ตำแหน่งที่ต้องการ แล้วเราก็ปล่อยเมาส์ แค่นี้เราก็สามารถทำงานพร้อมกันได้ทั้งสองหน้าจอ อยากทำด้านไหนก็เอาเคอร์เซอร์ไปวางด้านนั้น ด้านบนและด้านล่างครับ คลิปนี้ผมก็มีเรื่องมานำเสนอแค่สองเทคนิคนะครับ กลัวเพื่อนจะเบื่อกัน โอกาสหน้าผมจะเอาเทคนิคดีๆมานำเสนอเพื่อนๆใหม่ครับ ใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ